น่ารักมาก ป้าได้ลูกสาวคนใหม่แล้ว ลูกสาวผู้ชายดูดิ
ไม่รู้เพิ่งจะออก
<laughs> นี่เต็มเลย <laughs> เมื่อวานนะครับ ตรงนี้ที่ว่าน้องแพะกินหญ้านะครับนี่ครับบริเวณนี้ครับ นี่ครับ ตอนนี้น้ำเข้ามานะครับนี่ครับ บ้านท่าฤทธิ์ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ทุกคนอยู่กับเราสองคนนะครับลุงกับป้าพาตะลอนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไป ตั้งแคมป์นะครับกันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ เราจะไปกันที่ท้ายเขื่อนนะครับ กางเต็นท์ท้ายเขื่อนป่าสักนะครับที่บ้านท่าฤทธิ์นะครับตรงนั้นเขาจะเรียกกันว่า นิวซีแลนด์เมืองไทยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูนะครับซึ่งจากที่เราหาข้อมูลมาครับเมื่อวานนี้นะครับ ตอนเย็นนะครับทางแอดมินเพจของ บ้านท่าฤทธิ์นะครับแจ้งมาว่าน้ำขึ้นมากครับตอนนี้ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีที่กางเต็นท์หรือเปล่านะครับครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูการเดินทางเราสองคนนะครับลุงกับป้าพาตะลอนครับ จุดหมายของเราคือ ท้ายเขื่อนป่าสักนะครับบ้านท่าฤทธิ์ครับทุกคน มี7เต็มถังครับ
V7 เต็มถังนะครับ
ครับ ไปครับทุกคนเดินทางต่อ มีกาแฟแก้ง่วงแล้ว
นอนทั้งคืนยังง่วงอยู่
นอนไม่หลับ บอลไทยแพ้8-0นอนไม่หลับ ว้าวน่ากินมาก นี่ทุกคนพอเรามาถึงเขื่อนนะครับนี่ครับเขื่อนป่าสักนะครับ
ขวานี้แหละ
ตรงนี้ครับเราเลี้ยว
ไม่เลี้ยวเลยล่ะ
ขวานะครับ ถ้าตรงไปจะเข้าไปที่ทำการเขื่อนนะครับเราเลี้ยวขวานะครับ ตรงนี้ครับ นะครับเลี้ยวขวามันจะออกไปทาง สระบุรีครับวังม่วงสระบุรีนะครับ เพื่อที่เราจะไปยัง บ้านท่าฤทธิ์นะครับ
สายว่าง ตอนนั้นเราไปไหนเราก็ผ่านตรงนี้แหละ
ครับตรงนี้ บ้านท่าฤทธิ์นะครับทุกคนเดี๋ยวซ้ายจะมีป้ายบอกชัดเจนครับ นี่ครับหน่วยพิทักษ์ป่าท่าฤทธิ์4 กิโลนะครับเห็นไหม มีป้ายเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปลุ้นครับว่า น้ำจะขึ้นแค่ไหนครับเราจะมีพื้นที่ให้เราตั้งแคมป์หรือเปล่าครับ จากปากทางตรงนี้เข้าไปอีก4 กิโลนะครับทุกคน โอ้ทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นครับ ถึงแล้ว โอ้ นี่ไงก็จะมีร้านค้าป่ะ
แค่นี้
สายว่างป่ะ
ว่าง โอ้ยน้ำขึ้นหมดเลยอะ
ไม่ได้แล้วครับทุกคนตรงนี้ไม่ได้แล้วครับแน่นอนโอ้เนี่ยทางซ้ายยังมีอยู่จริง
ทางนี้เต็มหมดแล้วอะน้ำเต็ม
เดี๋ยวเรา คงต้องกลับรถครับไปทางด้านซ้าย โอ้ทุกคนตรงนี้นะครับซึ่งปกติจะเป็นลานหญ้ากว้างๆนะครับตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราคงต้องกลับรถนะครับไปด้านนู้นครับเมื่อกี้เห็นแวบๆว่าจะมีที่อยู่นะครับทุกคน โอ้ย
อุ้ยคนเยอะโอ้ร้านค้าร้านเคอเต็ม
โอ้คนเยอะมากครับทุกคน
เนี่ย
เดี๋ยวลองไปดูครับ ทำไม่ได้สิ
พี่แล้วก็ซ้ายไป
เลี้ยวซ้ายใช่ป่ะ
ซ้ายไป เออเนี่ยตรงต้นไม้เนี่ยไปเนี่ย
โอ้ร้านค้าตรงนี้โอ้โหทุกคนครับดูกี่โมง
โอ้โห 3:50
3 โมงจะ4 โมงครับดูคนครับ แสดงมาคือมันน้ำขึ้นครับความสวยงามก็จะน้อยลงไป
เดี๋ยวเขาก็คงกลับกัน
เดี๋ยวเขาครับ
แค่มาหาอะไรกินเนี่ยจอดตามเนี่ย
โอ้ฝั่งนี้ยังมีที่กลางอยู่ครับทุกคน
รถ
ไปเล่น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 แก้กันมา
ไปจอดตรงนู้นอะ
นะ
จอดตรงนี้แล้วมั้งเนี่ย
เจอนี้แหละนะครับทุกคนตอนนี้น้ำขึ้นนะครับเนี่ยครับโอ้น้ำเยอะมากเพราะปกติตรงนี้จะกว้างมากครับที่ดูจาก เพื่อนๆหลายๆคนที่ลงที่มารีวิวนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นมากครับ น้ำขึ้นมาครับจะมีพื้นที่เหลืออีกไม่เยอะครับตรงนี้ครับ แต่ก็ยังพอ สามารถ ตั้งแคมป์ได้นะครับ เดี๋ยวตกลงคืนนี้เราจะตั้งแคมป์ที่นี่แหละครับ น้องน่ารักมาก นั่นคืออะไรครับ อ๋อแครอท
อุ้ยอุ้ย
น้องน่ารักมากว่ะ <laughs> ตอนนั้นหิวเว้ยตอนนั้นหิวตอนนั้นหิว
จะออกผล
น้องเดินตามมาแล้ว นี่ <laughs> น้องเดินตามมาแล้ว <laughs> โอ้ย ดูป้า นี่เต็มเลย <laughs>
นี่เขา
น้ำเสียดายน้ำขึ้นเยอะนะครับเพราะก้อนมันเป็น
โอ้ดูแลเดี๋ยวไม่กี่วันก็ท่วมหมดเลยเนี่ยยานถนน
อ๋อ น่าเสียดายน้ำขึ้นแต่ก็ดีมีน้ำนะ
มันเป็นที่ลาดแล้วจะเสมอลึกเลย
อ๋อ ลดลงได้ไม่ยุบ
โอ้วิ่งถ้าฝนไม่ตกนะวิ่งได้ถึงตกก็วันรุ่งขึ้นก็ลงได้
อืม
เพราะมันแน่นแล้วไงเขาไม่ได้ทำอะไรไง
โอ้ยน้องตัวเล็กกินนมแม่ แล้วตอนนี้ทำไมไม่กินข้าวอิ่ม <laughs> นี่ น่ารักมาก <laughs> ดูใจเลย นี่ ป้าได้ลูกสาวคนใหม่แล้วลูกสาวผู้ชายดูดิ
ไม่รู้เพิ่งจะออก ตัวเมีย
<laughs> ลูกสาวไปแล้วไปหาแม่ที่แท้จริง <laughs> โอ้ยแดดแรงมากเริ่มร้อนแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปดูทำเลที่เราจะตั้งแคมป์คืนนี้กัน เย็นแล้วก็อาบน้ำนี่ได้วะ คันวะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ4 โมงกว่านะครับแดดยังร้อนอยู่เลยครับทุกคน นะครับ บ้านท่าฤทธิ์นะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นนะครับจะเหลือพื้นที่หญ้าไม่เยอะแล้วครับ ด้านนู้นคนเยอะมากครับ เป็นไงป้า สบายเลยนะ
เหม็นขี้งัว
เป็นกิ้ง ทุกคนดูบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ประมาณ5 โมงนะครับ ที่บ้านท่าฤทธิ์นะครับ ดูครับ คนเยอะมากครับ เยอะแบบมาก ๆเลยนะครับ นะครับ ด้านนี้จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่มาตั้งแคมปิ้งนี้กันตอนเย็นนะครับ ไก่ย่าง
ไก่ย่างเหมือนหนังเหรอ
จ้าเป็นหนังแล้วก็จะเป็นเนื้อเนื้อกำลัง
มีไก่ทอดด้วยอันนี้ไก่ทอด
แล้วชื่อเสร็จอยู่
ไม่ บารมีห้อย พี่ห้องน้ำนี่กลางคืนมีไหมครับ
มีค่ะ
กลางคืนก็มีใช่ไหมอ๋อ
อ๋อ กลางคืนก็จอด เขาจอดทั้งคืนเลยเขาจอดอยู่นี่3 วันเลย
อ๋อ ทุกคนครับตรงนี้มีห้องน้ำบริการนะครับนี่ครับเป็นห้องน้ำเคลื่อนที่นะครับ เป็นสุขาเคลื่อนที่นะครับ มี2 ห้องนะครับ ตรงนี้ครับ ไม่ต้องห่วงครับ ห้องน้ำครับ10 บาทนะครับ อาบน้ำได้นะครับ อาบน้ำ20นะครับเนี่ยครับเอานะเขาบอกว่าวันศุกร์นะครับวันศุกร์เย็นจะเข้ามานะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ก็จะกลับนะครับ นะครับ นี่ครับเต็นท์หลังคาของเรานะครับ บ้านท่าฤทธิ์ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ คนเยอะมากครับทุกคน เรามีการมาทดสอบเต็นท์เป็นครั้งที่3แล้วนะครับ ครั้งแรกก็ที่นาท่อนแคมป์วิวครับครั้งที่2ก็จะเป็นที่ อุทยานแห่งชาติตาดหมอกนะครับอันนี้เป็นครั้งที่3นะครับที่เรามาทดสอบ เต็นท์หลังคาของเรานะครับซึ่งเราทำขึ้นมาเองนะครับทุกคน rooftop tent DIY นะครับ โอ้คนเยอะมากครับที่นี่ครับตอนเย็น มาปิกนิกครับ แต่เดี๋ยวค่ำๆก็น่าจะกลับหมดแล้วครับ นี่เย็นนี้ครับ มื้อเย็นของเราครับป้าเตรียมแล้วครับป้าอะไรวันนี้
ยาง
หมูย่างอ่ะวันนี้หมูย่างนะครับเรากินหมูย่างกันที่ ท้ายเขื่อนป่าสักนะครับบ้านท่าฤทธิ์นะครับทุกคน
ใช่ทางนี้มาหน้าถึงไม่มืด
นี่ครับทุกคนคืนนี้ หมูย่างเกาหลีครับ หมูย่างเกาหลีท้าย เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์บ้านท่าฤทธิ์ครับทุกคน ดูบรรยากาศ สวยงาม คนเยอะจริงๆ สบายนะ ครับทุกคนนี่คือภายในเต็นท์ของเรานะครับ rooftop tent นะครับนี่ด้านในนะครับนี่ครับคืนนี้เรานอนกันอยู่ที่ ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ บ้านท่าฤทธิ์นะครับทุกคน นี่ครับด้านในครับอันนี้หน้าต่างเปิดไว้ครึ่งเดียว
อืม
เราเปิดหน้าต่างไว้สองด้านนะครับนี่คือด้านในนะครับตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าแล้วครับ น้องๆที่นั่งกินตรงนี้ก็เมื่อกี้ก็ไปแล้วครับ ก็จะเหลือตรงนู้นเต็นท์หนึ่ง น่าจะตกปลาอยู่ครับ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะมีอีก ไม่แน่ใจว่าจะอยู่เช้าหรือเปล่าครับนะครับเห็นไฟน้อยๆนะครับ พวกตกปลาครับแล้วมีไกลๆตรงนู้นอีก 4-5 คันครับ
สว่างปะ
สว่างอยู่ นี่เรามีพัดลมเลยครับ พัดลมแฟนมีไฟด้วยครับ ที่นอนของเรากับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับแล้วพรุ่งนี้เช้าเราพบกันนะครับทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอาป้าปิดไฟนอน ยามเช้านะครับที่ อ่างเก็บน้ำท้ายเขื่อนป่าสักนะครับ และมีขอบฟ้าสีทองนะครับน่าจะเป็นด้านทิศตะวันออกนะครับพระอาทิตย์ขึ้นนะครับเริ่มแล้วครับ จากความคึกคืนเมื่อตอนเย็นเมื่อวานนะครับ ตอนเช้านี้ก็เงียบเหงาเลยครับ เหลืออยู่ไม่กี่ เต็นท์นะครับ ทุกคนครับดูเช้านี้ครับน้ำขึ้นครับนี่ครับ ทุกคนดูครับ น้ำขึ้นครับแล้วก็เนี่ยเมื่อวานตรงนี้ยังเป็น ที่เรามาเลี้ยงกฐินให้กับแพะเลยนะครับตรงนี้ครับนี่ครับ ตอนนี้มาไปไม่ได้แล้วนะครับ คนดูน้ำขึ้นครับเมื่อวานนะครับ ตรงนี้ที่ว่าน้องแพะกินหญ้านะครับนี่ครับบริเวณนี้ครับ นี่ครับ ตอนนี้น้ำเข้ามานะครับนี่ครับ น้ำเข้ามาเต็มนะครับ เมื่อวานตรงนี้เป็นบริเวณกว้างนะครับ ตรงนี้ครับน้องแพะกินหญ้าอยู่ตรงนี้ครับ ดูน้ำครับ